บทฝึกสอนการนำเสนอบนกระดาษเช็ดปากเรื่องที่หนึ่งสองคูณสองเป็นสี่สำหรับบทนี้ท่านจำเป็นต้องแสดงให้คนของท่านได้เห็นก่อนที่เขาจะได้พบกับพานะที่ท่านต้องการจะแบ่งปันให้มันสำคัญอย่างยิ่งที่ท่านจะต้องแสดงบทฝึกสอนนี้หลังจากที่ท่านได้แนะนำเขาเข้าสู่โปรแกรมธุรกิจให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้เพราะท่านต้องการให้ความคิดของเขา เป็นไปในทิศทางที่ถูกต้องตั้งแต่วันแรกสิ่งที่บทฝึกสอนนี้จะทำก็คือการดึงเอาแหออกจากลิงโดยการดึงเอาความคิดหนึ่งออกไปความคิดที่จะอุปถัมคนทั้งโลกเพื่อจะทำเงินก้อนโตในการตลาดหลายชั้นบทฝึกสอนนี้ยังจะแสดงให้พวกเขาเห็นอีกด้วยว่ามันสำคัญมากแค่ไหนที่จะต้องทำงานกับคนของพวกเขาเพื่อช่วยคนของพวกเขาออกสตาร์ทบทฝึกสอนนี้ เริ่มต้นโดยการที่ท่านเขียนสองคูณสองเป็นสี่ลงบนกระดาษและทวีคูณลงไปเรื่อยๆเหมือนที่เห็นในภาพทางขวามือผู้เขียนมักจะพูดติดตลกเสมอๆว่าถ้าเราจะอุปถัมใครสักคนที่คูณเลขไม่เป็นก็ให้ข้ามเขาคนนั้นไปเลยเพราะเราจะมีปัญหาในการทำงานกับเขาโปรดสังเกตว่าเราเริ่มใช้คำว่าอุปถัมในการอธิบายธุรกิจเอาละต่อไป เลื่อนไปทางขวาของคอลัมน์สองคูณสองแล้วให้ท่านเขียนสามคูณสลงไปพร้อมกับพูดว่าทีนี้คุณอุปถัมภ์สามคนแล้วคุณสอนสามคนนี้ให้อุปถัมภ์สามคนเข้ามานั่นจะทำให้เกิดอีก9้าคนขึ้นโปรสังเกตเราได้เริ่มใช้คำว่าสอนแล้วด้วยหลังจากนั้นคุณก็สอนสามคนของคุณให้รู้ว่าจะสอนเกคนนั้นอย่างไร เพื่อที่เก้าคนนั้นจะอุปถัมภ์อีกคนละสามคนตอนนี้คุณก็มีเพิ่มอีก27คนทำลึกลงไปอีกหนึ่งชั้นคุณก็จะมีอีก81คนเข้ามาโปรดสังเกตความแตกต่างระหว่าง16และ81ให้ดึงความสนใจของพวกเขามาที่ตัวเลขที่เพิ่มขึ้นนั้นและถามพวกเขาว่าพวกเขาเห็นตัวเลขที่แตกต่างกันค่อนข้างมากเหล่านี้ไหมหลังจากนั้นชี้ให้พวกเขาเห็นว่า ความแตกต่างที่แท้จริงคือหนึ่งทุกๆคนเพียงแค่ทำการอุปถัมเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งโดยปกติท่านจะได้เห็นปฏิกิริยาจากผู้ฟังเมื่อพวกเขาพบสิ่งนี้แต่ขอให้ท่านนำเสนอต่อไปแล้วท่านจะได้เห็นปฏิกิริยาทางบวกของผู้ฟังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆสมมุติว่าท่านอุปถัมสี่คนเข้ามาในธุรกิจเคลื่อนไปทางขวาของคอลัมน์3คูณสขอให้ท่านเขียนตัวเลขทวีคูณซ้ำลงมาอีกครั้งเหมือนอย่างในภาพ และขอให้ท่านเขียนไปพูดไปมาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าทุกทุกคนอุปถัมภ์เพิ่มขึ้นอีกสองคนขณะที่ท่านเขียนตัวเลขให้ท่านพูดว่าคุณอุปถัมภ์สี่และสอนพวกเขาให้อุปถัมภ์อีกคนละสี่หลังจากนั้นคุณก็สอนสี่คนของคุณให้สอนสิบหคนของพวกเขาให้อุปถัมภ์อีกคนละสี่คุณก็จะได้อีกหกิบสี่คนเข้ามาในกลุ่ม ทำงานลึกลงไปอีกหนึ่งชั้นกลุ่มของคุณก็จะมีอีก256คนเข้ามาขอให้ท่านชี้ให้ผู้ฟังเห็นประเด็นซ้ำอีกครั้งตอนนี้เรามาพิจารณาความแตกต่างที่แท้จริงกันอีกครั้งโดยปกติแล้วท่านจะจับปฏิกิริยาของผู้ฟังได้อีกครั้งเมื่อพวกเขาเริ่มเข้าใจประเด็นสำคัญและพวกเขาก็จะชจิงพูดขึ้นก่อนว่าความแตกต่างที่แท้จริงก็คือทุกๆคนเพียงแค่อุปถัมเพิ่มขึ้นอีกสองคน เราจะจบบทฝึกสอนนี้ที่เลขหตอนนี้ผู้ฟังเริ่มเข้าใจประเด็นหลักแล้วและความคิดของพวกเขาก็เริ่มคล้อยตามท่านขณะที่ท่านเขียนคอลัมน์สุดท้ายของภาพท่านจะไม่พูดถึงการอุปถัมภ์และการสอนก็ได้เขียนตัวเลขและเพียงแค่พูดว่า5คูณหเท่ากับ25คูณอีก5เป็น125คูณอีก5้ ก็จะเป็น625และนี่แหละคือความแตกต่างที่น่าอัศจรรย์อีกครั้งความแตกต่างที่แท้จริงก็คือทุกๆคนเพียงแค่อุปถัมเพิ่มขึ้นอีกสมคนคนส่วนใหญ่สามารถที่จะทำการอุปถัมเพิ่มอีกหนึ่งสองหรือสแต่โดยปกติเราจะพบว่ามันเป็นเรื่องยากมากๆที่จะทำการอุปถัมที่ตัวเลขบรรทัดล่างสุดคือ16 8 1เอ 256และ625ขอให้ท่านเห็นภาพตัวท่านเองอยู่ในตัวเลขคอลัมน์สุดท้ายบริหารจัดการเวลาของท่านเพื่ออุปถัมภ์คนที่จริงจังจํานวน5คนเข้ามาในโปรแกรมธุรกิจ5คนบนสุดของคอลัมน์คือคนที่จริงจังที่ท่านได้อุปถัมภ์เข้ามาและต้องการจะสร้างธุรกิจของพวกเขาเองกว่าท่านจะพบ5คนนี้ท่านอาจจะต้องอุปถัมภ์คนถึง 10, 15หรือ20คน และเมื่อใดที่ท่านเข้าใจบทฝึกสอนการนำเสนอบนกระดาษเช็ดปากทั้งสิบทอย่างท่องแท้ท่านจะพบว่าคนของท่านจะจริงจังกับธุรกิจนี้ได้เร็วกว่าคนที่เข้ามาในองค์กรโดยไม่รู้จักบทฝึกสอนเหล่านี้หนังสือเล่มนี้จะสอนท่านว่าท่านจะต้องทำงานอย่างไรกับคนของท่านซึ่งนั่นแหละที่ทำให้พวกเขาจริงจังกับธุรกิจนี้ได้เร็วกว่าขอให้สังเกตภาพทางขวาเมื่อท่านได้อุปถัมภ์ห้าคนเข้ามาแล้ว และพวกเขาก็ได้อุปถัมภ์ห้าคนและอุปถัมภ์ต่อๆกันไปเขียนลงไปเป็นแถวท่านบวกเลขในวงกลมทั้งหมดท่านจะมีคนจริงจังจำนวนเจ็ดร้อยแปดสิบคนในองค์กรของท่านการทำเช่นนี้จะช่วยท่านตอบคำถามที่ว่าไม่มีคนต้องออกไปขายสินค้าเลยหรือถ้าท่านได้กลายเป็นคนจริงจังคนหนึ่งแล้วท่านก็รู้คำตอบทั้งหมดของคำถามนี้ไปแล้วเช่นกันดังนั้น แค่ท่านใช้บทฝึกสอนการนำเสนอบนกระดาษเช็ดปากบทนี้กับคนของท่านอธิบายตั้งแต่สองคูณสเป็นสไปเรื่อยๆจนกระทั่งกลายไปเป็นผู้จำหน่ายจำนวน780คนในองค์กรการตลาดหลายชั้นที่ใดก็ตามถ้าท่านมีคน780คนที่แค่ซื้อสินค้าใช้เองท่านก็จะมียอดจำหน่ายขนาดใหญ่แล้วและนี่เรายังไม่ได้รวมถึงคนเหล่านั้นที่ไม่ได้จริงจังและแค่เป็นผู้ซื้อสินค้า ถ้าคนจริงจังของท่านทั้งหมดมีเพื่อนสองสาสี่หรือห้าคนสมมุติว่าพวกเขามีลูกค้าคนละสิบคนซึ่งเป็นกลุ่มคนที่มาจากเพื่อนๆญาติและคนรู้จักนั่นทําให้เกิดลูกค้ามากถึง7,800คนบวกกับผู้จําหน่ายอีก780คนของท่านเข้าไปลองคิดดูว่าผู้ซื้อสินค้าใช้เองจํานวน8580คนบวกกับคนอีกจํานวนหนึ่งที่ไม่จริงจัง แต่เป็นเพียงผู้ซื้อสินค้าจะสามารถให้ผลกำไรแก่ธุรกิจของท่านไหมและนั่นคือวิธีที่เราทำเงินได้มากมายไม่ว่าท่านจะอยู่ในธุรกิจการตลาดหลายชั้นที่ไหนก็ตามโดยการมีคนจำนวนมากทำงานกันคนละเล็กคนละน้อยแต่โปรดจำว่าอย่างหนึ่งว่าท่านกำลังทำงานกับคนจริงจังเพียงแค่5้าคนไม่ใช่ทั้งกองทัพเรามักพบเสมอ,สมอว่าผู้คนในโปรแกรม MLM อื่นๆหรือของพวกเราเอง แต่เป็นสายงานอื่นมักจะประหลาดใจว่าองค์กรของเราเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วได้อย่างไรพวกเขาอยู่ในโปรแกรมธุรกิจของพวกเขามานานกว่าเราแต่กําลังเกาคลังสมองที่อยู่เหนือคอพวกเขาและถามว่าคุณพอจะบอกผมได้ไหมว่าคุณกําลังทำอะไรที่ผมไม่ได้ทำเรามักจะถามเขากลับไปว่าคุณมีฟรอนต์ไลน์อยู่กี่คนที่คุณกำลังทำงานด้วยฟรอนต์ไลน์หมายถึงผู้จำหน่ายในองค์กรของท่าน ผู้ซึ่งอยู่ติดถัดจากท่านลงไปตามสายงานดาวลายบางทีพวกเขายังถูกเรียกว่าผู้จำหน่ายชั้นแรกของท่านซึ่งเป็นคนที่ท่านอุปถัมภ์โดยตรงผู้เขียนมักจะได้คำตอบตั้งแต่25ไปจนถึง50หรือมากกว่านั้นก็มีผู้เขียนยังรู้จักคนอีกมากมายใน MLM ที่มีฟรอนต์ไลน์ติดตัวมากกว่าร้อยคนและผู้เขียนรับประกันกับท่านได้เลยว่าเมื่อใดที่ท่านเข้าใจหลักการต่างๆซึ่งได้ถูกอธิบายไว้แล้วในหนังสือเล่มนี้ ท่านจะแสงหน้าคนเหล่านั้นใน6เดือนแม้ว่าคนเหล่านั้นจะอยู่ในธุรกิจมาแล้ว6กถึงแปีก็ตามผู้เขียนจะพูดถึงประเด็นนี้อีกครั้งในบทฝึกสอนการนำเสนอบนกระดาษเช็ดปากเรื่องที่สองซึ่งมีหัวเรื่องว่าอาการล้มเหลวของนักขายในการตลาดหลายชั้นตอนนี้ผู้เขียนจะให้ตัวอย่างง่ายๆเพื่อแสดงให้ท่านเห็นว่าทำไมาการมีฟ้อนไลน์ติดตัวมากเกินไปจึงไม่ดีเราวิเคราะห์พิจารณาถึงกองทับบก กองทัพเรือกองทัพอากาศนาวิกโยธินและกองกําลังรักษาดินแดนตั้งแต่ระดับต่าสุดไปจนถึงบนสุดของแพ่นทากอนถ้าเปรียบกับประเทศไทยก็น่าจะเทียบได้กับกองบัญชาการทหารสูงสุดไม่มีนายทหารคนไหนเลยที่จะพยายามกํากับการโดยตรงกับผู้ใต้บังคับบัญชาเกิน5หรือ6คนซึ่งอาจจะมีข้อยกเว้นบ้างแต่เกิดขึ้นค่อนข้างยากขอให้คิดเรื่องนี้ให้ดีเพราะมีเวสต์พอยท์ ซึ่งก็คือโรงเรียนในร้อยทหารบกที่มีชื่อเสียงของอเมริกาแอนนาโพลิสซึ่งก็คือโรงเรียนในเรือของอเมริกาที่มีอายุมามากกว่า200ปีพวกเขาไม่มีความคิดว่าในทหารควรกำกับการโดยตรงเกินห้าหรือ6คนคราวนี้ท่านบอกผู้เขียนสิว่าทำไมคนที่อยู่ในองค์กรการตลาดหลายชั้นและกำลังทำงานกับผู้จำหน่ายติดตัว50คนถึงคิดว่าตัวเขาเองจะสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพพวกเขาไม่มีทางทำได้ นั่นคือเหตุผลว่าทำไมคนจำนวนมากมายจึงล้มเหลวขอให้ท่านอ่านต่อไปเรื่อยๆแล้วท่านจะเข้าใจเหตุผลนั้นมากยิ่งขึ้นท่านไม่ควรทำงานกับคนจริงจังมากเกินกว่าห้าคนต่อครั้งอย่างไรก็ตามท่านต้องแน่ใจว่าเมื่อไรที่ท่านอุปถัมภ์คนของท่านท่านต้องเริ่มทำงานกับกลุ่มคนที่ลึกลงไปเมื่อมาถึงจุดที่คนจริงจังของท่านไม่ต้องการท่านอีกแล้วคนจริงจังเหล่านั้นจะแยกตัวและเริ่มสายงานใหม่ด้วยตัวเขาเอง เมื่อถึงตอนนี้ตัวท่านเองก็จะมีอิสระที่จะทำงานกับคนจริงจังคนใหม่แต่ขอให้รักษาจำนวนคนจริงจังที่ท่านต้องทำงานอย่างใกล้ชิดไว้ที่ห้าคนในบางบริษัทอาจจะยอมให้ท่านทำงานอย่างมีประสิทธิภาพกับคนเพียงสามหรือสี่คนต่อครั้งแต่ไม่มีใครเลยที่ผู้เขียนรู้จักจะสร้างสายงานได้อย่างมีประสิทธิภาพกับคนจริงจังเกินห้าคนบทฝึกสอนการนำเสนอบนกระดาษเช็ดปากในหนังสือเล่มน,นี้ มีความเชื่อมโยงกันท่านอาจจะมีคำถามมากมายในตอนนี้คำถามจะค่อยๆถูกลบออกไปเรื่อยๆขอให้ท่านอ่านต่อไปบทฝึกสอน<อ>การนำเสนอบนกระดาษเช็ดปากเรื่องที่สอง,สอ,งอาการล้มเหลวของนักขายเหตุใดนักขายมากมายจึงล้มเหลวเมื่อเข้ามาทำธุรกิจการตลาดหลายชั้นบทฝึกสอนที่สองนี้จะให้ความกระจ่างต่อข้อผิดพลาดที่มักพบบ่อยๆ ซึ่งเกิดขึ้นเพราะความเชี่ยวชาญด้านการขายในบทนี้ผู้เขียนจะอธิบายว่าทำไมเราควรอุปถัมภ์ครูสิบคนแทนที่จะเป็นนักขายสิบคนแต่ตอนนี้อย่าเพิ่งเข้าใจผู้เขียนผิดผู้เขียนคิดว่านักขายที่เก่งๆก็สามารถสร,าสร้างสินทรัพย์มหาศาลให้กับองค์กรของท่านได้ถ้าเพียงแค่เขาจะทำเหมือนอย่างที่คนอื่นๆทำนั่นก็คือทำความเข้าใจ และใช้บทฝึกสอนการนำเสนอบนกระดาษเช็ดปากทั้งสิบบทในการทำธุรกิจคนส่วนใหญ่สับสนกับคำกล่าวข้างต้นแต่จำไว้ว่าพวกเขายังไม่เข้าใจว่า MLM เป็นวิธีการทำการตลาดวิธีหนึ่งเราไม่ได้กำลังอุปถัมภ์คนเข้ามาในองค์กรการขายตรงเรากำลังอุปถัมภ์พวกเขาเข้ามาในโปรแกรมการตลาดหลายชั้นปัญหาที่มักจะเกิดขึ้นบ่อยๆกับนักขายก็คือ เมื่อไรที่นักขายได้เห็นสินค้าที่มีคุณภาพชั้นเยี่ยมพวกเขาอยากจะเอามันไปขายและแน่นอนพวกเขามีความสามารถสูงมากที่จะรวบรวมข้อมูลเพื่อขายพวกเขาไม่ต้องการให้เราไปบอกเขาว่าขายอย่างไรเพราะพวกเขาคือผู้เชี่ยวชาญมืออาชีพอยู่แล้วแต่ประเด็นก็คือเราก็ไม่ได้ต้องการจะไปบอกนักขายเหล่านั้นว่ามันขายอย่างไรสิ่งที่เราต้องการจะบอกพวกเขาก็คือจะต้องสอนและอุปถัมภ์ และสร้างองค์กรการตลาดหลายชั้นให้ประสบความสำเร็จและมีขนาดใหญ่อย่างไรและพวกเขาหรือไม่ว่าใครก็ตามก็สามารถจะทำธุรกิจนี้ได้โดยไม่ต้องออกไปขายอะไรทั้งนั้นตามความเข้าใจและคำจำกัดความคำว่าขายซึ่งผู้เขียนได้เคยกล่าวไปแล้วก่อนหน้านี้ถ้าท่านไม่สามารถนั่งลงกับนักขายเหล่านั้นและอธิบายเรื่องง่ายๆไม่กี่เรื่องเกี่ยวกับการตลาดหลายชั้นและทำไมมันจึงแตกต่างจากขายตรงมันจะมีแนวโน้มสูงมาก ที่พวกเขาจะออกไปทําผิดทิศผิดทางผู้เขียนมีตัวอย่างสองสามตัวอย่างจะมาแสดงให้ท่านได้เห็นในระหว่างที่เราฝึกสอนการนำเสนอบนกระดาษเช็ดปากบทนี้คนส่วนใหญ่โดยเฉพาะอย่างยิ่งนักขายมักจะคิดว่าถ้าท่านอุปถามใครสักคนหนึ่งท่านก็ได้ลอกแบบความรู้และทักษะของท่านแล้วให้ท่านวาดวงกลมหนึ่งวงและอีกหนึ่งวงข้างใต้มีอยู่ก่อนแล้วหนึ่งคนตอนนี้เป็นสองคนแล้ว มันฟังดูมีเหตุมีผลแต่นั่นไม่จริงเหตุผลที่มันไม่จริงก็เพราะว่าถ้าคนหนึ่งซึ่งแทนด้วยวงกลมบนสุดซึ่งก็คือผู้อุปถัมภ์จากไปอีกคนที่เขาอุปถัมภ์ไว้ก็จะจากไปด้วยเช่นกันเขาจะไม่ทำต่อท่านต้องอธิบายให้คนของท่านรู้ว่าถ้าพวกเขาต้องการลอกแบบให้ได้จริงๆพวกเขาต้องมีอย่างน้อยสามชั้นลึกความรู้และทักษะของพวกเขาจึงจะเรียกได้ว่าถูกลอกแบบแล้ว ถ้าผู้อุปถัมภ์ของท่านทิ้งท่านไปก่อนที่ท่านจะมีโอกาสได้เห็นว่าโปรแกรม MLM ทำเงินได้จริงๆเป็นไปได้อย่างมากที่ท่านจะสรุปเอาเองว่า MLM เป็นเรื่องเสียเวลามันทำเงินไม่ได้หรอกเพราะว่าผู้อุปถัมภ์ของท่านทำไม่ได้และเนื่องจากเขาเป็นผู้อุปถัมภ์ท่านเข้ามาในธุรกิจเขาต้องรู้เกี่ยวกับธุรกิจมากกว่าท่านแน่นอนสมมุติว่าท่านอยู่ตรงนี้ให้ท่านวาดวงกลมหนึ่งวงและเขียนคำว่า ท่านลงไปตรงกลางท่านอุปถัมภ์ทอมวาดวงกลมอีกวงใต้วงกลมท่านแล้วเขียนชื่อทอมลงไปในวงกลมนั้นแล้วลากเส้นเชื่อมวงกลมทั้งสองตอนนี้ถ้าท่านทิ้งทอมไปและทอมก็ไม่รู้ว่าเขาจะต้องทำอะไรเพราะท่านยังไม่ได้สอนเขานั่นแหละคือจุดจบของสายงานแต่ถ้าท่านสอนทอมให้รู้ว่าจะต้องอุปถัมภ์อย่างไร และเขาก็ได้อุปถัมภ์แครอเข้ามาท่านกําลังแค่เริ่มต้นทําการลอกแบบตัวท่านเองแต่ถ้าทอมไม่ได้เรียนรู้วิธีสอนแครรอให้อุปถัมม์มันก็จะค่อยๆริบปลี่ลงจนดับไปในที่สุดและนั่นก็คือจุดจบของสายงานเช่นกันท่านจะต้องสอนทอมให้รู้วิธีสอนแครรอให้รู้วิธีอุปถัมภ์จากนั้นแครรอก็จะมีความสามารถที่จะอุปถัมภ์เบ็ตตี้หรือใครก็ตามเข้ามาในสายงาน ตอนนี้ท่านมีสามชั้นลึกแล้วถ้าท่านจากไปไม่ว่าจะทำงานกับคนอื่นหรือย้ายไปสร้างธุรกิจในพื้นที่อื่นสายงานนี้ก็ยังคงเติบโตต่อไปได้ผู้เขียนขอเน้นว่าท่านจะต้องลงไปสามชั้นลึกท่านไม่มีอะไรเลยจนกว่าท่านจะเป็นสามชั้นลึกและท่านต้องได้ถูกลอกแบบแล้วถ้ามาถึงจุดที่ท่านไม่เหลืออะไรจะสอนคนจริงจังของท่านแล้วนั่นหมายถึงว่า ท่านได้ถือกุญแจที่จะทําให้ท่านประสบความสําเร็จมากกว่าคนส่วนใหญ่ในโปรแกรมการตลาดหลายชั้นทีนี้ย้อนกลับมาดูซิว่าเกิดอะไรขึ้นกับนักขายพวกเขาเฝ้าดูการสาธิตสินค้าได้ยินและอ่านบทความต่างๆจากผู้ที่เคยใช้เขารู้ว่าสินค้าย,ยอดเยี่ยมอย่างไรบ้างเขาสวมยุทธภัณฑ์ออกรบด้วยข้อมูลเหล่านี้เขาแค่เดินไปตามทางของเขาและก็ออกไปและขายอย่างบ้าคลั่ง ยังไม่ลืมกันใช่ไหมว่าพวกเขาเชี่ยวชาญการขายพวกเขาเคยอยู่ในธุรกิจขายตรงและพวกเขาไม่เคยมีปัญหากับการติดต่อเข้าพบคนแปลกหน้าเยี่ยมมากต่อจากนั้นท่านก็จะพูดกับสุดยอดนักขายไปว่าสมมติว่าเขาชื่อชาลีคุณชาลีถ้าคุณต้องการจะทำเงินก้อนโตคุณไม่มีทางทำมันได้ด้วยตัวคุณเองคุณจำเป็นจะต้องอุปถัมภ์คนจริงจังเข้ามาในธุรกิจคุณ แล้วชารีจะทําอะไรต่อไปล่ะเขาก็จะออกไปแล้วก็อุปถัมภ์อุปถรัรมภ์อุปถัมภ์เขาจะอุปถรัรมภ์เรากับพายุบุกแคมในโปรแกร,รมการตลาดหลายชั้นนักขายเก่งๆสามารถจะอุปถรัรมภ์ได้สามถึงสี่คนต่อสัปดาห์แต่นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นเขาเริ่มจับประเด็นได้ซึ่งใช้เวลาไม่นานนักคนเหล่านั้นจะหายไปอย่างรวดเร็วเร็วเท่าๆกับตอนที่พวกเขาเข้ามา ถ้าท่านไม่ทํางานกับคนของท่านยังมีประสิทธิภาพและท่านก็ไม่สามารถทํางานได้อย่างมีประสิทธิภาพหากท่านทํางานกับคนจริงจังเกินห้าคนต่อหนึ่งครั้งท่านจะได้เห็นนักขายเหล่านั้นเริ่มถอดใจและเลิกล้มไปในที่สุดต่อมาชาลีก็เริ่มท้อถอยแต่ยังพอมีความอดกลั้นเหลืออีกนิดหน่อยและยังคิดไม่ได้ว่าอะไรกําลังเกิดขึ้นเขาออกไปมองหาอย่างอื่นอีกเพื่อน,นํามาขาย คนคนนั้นผู้ซึ่งอุปถัมภ์ชาลีไว้กําลังคิดว่าชาลีจะทําให้เขารวยแต่ก็เริ่มผิดหวังและในที่สุดเขาขยอมแพ้ไปด้วยเช่นกันคนที่ทําเงินได้มากจากธุรกิจ MLM ส่วนใหญ่แล้วพวกเขาไม่เคยมีภูมิหลังด้านการขายมาก่อนพวกเขาอาจจะไม่ได้มีอาชีพเป็นครูแต่พวกเขามักจะมีความสามารถโดยธรรมชาติในการสอนผู้เขียนรู้จักครูและครูใหญ่โรงเรียนแห่งหนึ่งหลังจากเพียงแค่24เดือน ก็สามารถทำเงินได้เกินกว่า500,000บาทต่อเดือนในโปรแกรมการตลาดหลายชั้นเขาทำเงินได้และกำลังทำเงินต่อไปด้วยการสอนให้คนอื่นๆรู้ว่าจะต้องทำมันอย่างไรตอนนี้เรามาใส่ตัวเลขลงในวิธีการของชาลีจะได้เห็นชัดยิ่งขึ้นว่าเขาไปผิดทางและจะสมมุติว่าชาลี Charlie ยอดนักขายของเราออกไปอุปถัมภ์คนเข้ามา130คนและสมมุติว่า แต่ละคนอุปถัมภ์คนเข้ามาอีกคนละห้าคนเราจะได้คนเพิ่มอีก650คนคนทั้งหมดในองค์กรของชาลีจะเป็น780คนตัวเลขนี้คุณคุ้นกันไหมถามคำถามนี้กับคนของท่านเมื่อท่านกำลังแสดงภาพนี้คุณคิดว่ามีวิธีไหนอีกบ้างไหมที่จะทำได้เร็วกว่านี้ถ้าไม่อุปถัมภ์คนจริงจังห้าคนและสอนให้พวกเขารู้วิธีสอนคนอื่น ในทันทีที่มีคำถามย้อนมาแล้วทัานจะสอนอะไรพวกเขาละ่ะคำตอบก็คือสอนสิ่งต่างๆที่ท่านกำลังเรียนรู้อยู่ตอนนี้ในหนังสือเล่มนี้บทฝึกสอนการน,นำเสนอบนกระดาษเช็ดปากสิบบทพวกเขาจำเป็นที่จะต้องมีความเข้าใจทั้งสิบบทแต่สำคัญที่สี่บทฝึกสอนแรกขอให้ท่านสอนพวกเขาเรื่องสองคูณสองเท่ากับสและทำไมคนจึงล้มเหลวและอื่นๆ ท่านคิดว่าท่านจะต้องใช้เวลามากแค่ไหนในการอุปถัมภ์คน130คนจะมีกี่คนที่เลิกไปก่อนกว่าท่านจะอุปถัมภ์ถึงคนที่130ท่านจะพบว่าท่านจะสูญเสียพวกเขาไปอย่างรวดเร็วแต่อีกทางหนึง่งท่านจะค้นพบว่าคน780คนที่ผ่านเข้ามาทางบทฝึกสอน2คูณ2เป็น4ในบทฝึกสอนการนำเสนอบนกระดาษเช็ดปากเรื่องที่1มีอัตราการคงอยู่ที่ค่อนข้างสูง เมื่อใดที่ท่านแสดงบทเปลี่ยนนี้ให้กับนักขายและนักขายคนนั้นเข้าใจมันเขาก็จะพูดว่าอ๋อตอนนี้ผมเห็นภาพแล้วว่าผมต้องทำอะไรและผมจะออกไปทำข้อควรระวังท่านต้องคอยดึงๆเข้าไว้บ้างเพราะเขาอาจจะยังไม่เข้าใจทั้งหมดที่เราเพิ่งได้พูดกันไปในบทนี้คนส่วนใหญ่ใน MLM จะกระตุ้นคนของเขาให้ออกไปทำธุรกิจทันทีพวกเขาก็จะไปอุปถัมภ์คนเข้ามา และผู้จำหน่ายใหม่ของพวกเขาจะกลับมาหาและบอกว่าผมมีคนใหม่ห้าคนเมื่อสัปดาห์ที่แล้วแล้วท่านก็บอกว่าเยี่ยมไปเลยและท่านก็ให้กำลังใจด้วยการแตะหลังเขาเบาๆสัปดาห์ต่อมาเขาก็ได้คนมาเซ็นใบสมัครเพิ่มอีกห้าคนแล้วเกิดอะไรขึ้นกับห้าคนที่เซ็นใบสมัครไปเมื่อสัปดาห์แรกพวกเขาแยกย้ายหายหน้ากันไปหมดแล้วถ้าท่านเข้าใจอาการล้มเหลวของนักขาย ท่านยังคงสามารถกระตุ้นพวกเขาได้แต่ในเวลาเดียวกันก็ต้องเน้นความสำคัญที่ว่าพวกเขาจำเป็นจะต้องอุปถัมห้าคนจริงจังและก็ช่วยห้าคนจริงจังนั้นออกสตาร์ทหลังจากที่ผู้เขียนได้อุปถัมคนคนหนึ่งเข้ามาแล้วมานสำคัญสำหรับผู้เขียนที่จะทำงานกับเขาและช่วยพวกเขาอุปถัมคนอื่นๆมากกว่าที่ผู้เขียนจะออกไปอุปถัมอีกคนเพื่อตัวผู้เขียนเอง ผู้เขียนจะไม่เน้นย้ำประเด็นนี้ให้มากเกินไปท่านจะได้พบกับประเด็นนี้อีกครั้งในอีกสองบทฝึกสอนถัดไปบทฝึกสอนการนำเสนอบนกระดาษเช็ดปากทั้งสิบบทสี่บทฝึกสอนแรกจำเป็นอย่างยิ่งถ้าท่านไม่มีเวลาให้กับบทฝึกสอนทั้งหมดอย่างน้อยขอให้เริ่มที่บทฝึกสอนการนำเสนอบนกระดาษเช็ดปากเรื่องที่หนึ่งและเรื่องที่สองในบทที่สองและสามเมื่อท่านได้ฝึกฝนบทฝึกสอนเหล่านี้แล้ว ท่านจะสามารถแสดงมันให้กับใครก็ได้ท่านอาจจะใช้เวลาแค่เพียง5-10ถึงนาทีนั่นก็อยู่ที่ว่าท่านจะใส่รายละเอียดลงไปมากน้อยแค่ไหนในสายงานหนึ่งที่ผู้เขียนเกี่ยวข้องผู้เขียนได้อุปถัมภ์ข่าวข่าวบอกกับผู้เขียนว่าเขากำลังจะอุปถัมภ์ลูกสาวในเทนเนสซีและเธอก็รู้จักทุกๆคนในเมืองตอนนั้นเรากาลังคุยกันทางโทรศัพท์และผู้เขียนก็บอกเข้าไปว่ามันเยี่ยมมาก แต่ผู้เขียนก็ต้องรีบบอกเขาอีกว่าผู้เขียนจำเป็นจะต้องบอกบางสิ่งกับเขาเพื่อที่เขาจะได้บอกต่อไปยังลูกสาวของเขาผู้เขียนได้ถามเขาว่าเขามีกระดาษและดินสออยู่ในมือไหมซึ่งเขามีและผู้เขียนก็ขอให้เขาเขียนสองคูณสองเป็นสี่ลงไปและอธิบายต่อไปจนจบผู้เขียนแนะนำเขาให้โทรไปหาลูกสาวทันทีเพื่อให้เธอรู้ข้อผิดพลาดที่สามารถหลีกเลี่ยงได้ และช่วยให้เธอออกสตาร์ทในทิศทางที่ถูกต้องเขาโทรบอกเธอและธุรกิจของทั้งคู่ก็กำลังดีวันดีคืน